เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอังกฤษแบบอโศก ดิฉันพราวพุทธขาวดารา
ผมข้าพุทธขาราราครับ เช่นเคยนะครับ ทุกวันเรามีนัดเรียนธรรมะวันละนิด
ภาษาอังกฤษวันละหน่อย วันนี้ขอนำเสนอคำว่า Buddhist Center Buddhist Center เป็นคำที่ดิฉันมักจะใช้เวลาแนะนำพุทธสถานของเรานะคะ เช่น We have altogether nine Buddhist centers. We have altogether nine Buddhist centers. แปลว่าเรามีพุทธสถานทั้งหมด เก้า แห่ง
ถ้าผมจะใช้คำว่า temple เพื่อสื่อความหมายถึงพุทธสถานของเรานี้ไม่ทราบจะได้ไหมครับ
Temple แปลว่าโบสถ์ วิหารหรือวัดก็ได้นะคะ แต่เวลาที่ฝรั่งฟังคำนี้เขามักจะนึกถึงวัดแบบวัดไทยทั่วๆไป เพราะในพจนานุกรมฉบับภาษาอังกฤษได้แปลเอาไว้ว่า Temple หมายถึงสถานที่ที่ใช้ในการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อืม
แต่พุทธสถานของเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
ครับผมก็สังเกตว่าเวลามีคนมาเดินในพุทธสถานของเราเนี่ยนะครับ ก็หลายคนก็มักจะถามผมว่าเอ๊ะที่นี่เป็นวัดด้วยหรือเปล่า
อือฮึ
ซึ่งที่จริงแล้วพุทธสถานของเราเนี่ยนะครับก็มีทั้งพระพุทธรูปแล้วก็มีโบสถ์เพียงแต่ว่าเราไม่ได้นำพระพุทธรูปไปไว้ในโบสถ์เพื่อให้คนกราบไหว้บูชาเหมือนอย่างวัดทั่วๆไปนะครับโบสถ์ของเราจะไว้สำหรับทำเป็นสถานที่ทำกิจของสงฆ์เป็นหลักครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณข้าพุทธพาคนเดินชมพุทธสถานของเราเนี่ย
อืม
คุณและต้องการที่จะเน้นว่าตรงนี้เนี่ยคือโบสถ์ คุณสามารถใช้คำว่า
อืม
temple ได้เลย
อืมแล้วถ้าผมจะพูดว่าพุทธสถานของเราเนี่ยประกอบไปด้วยบ้านวัดโรงเรียนแล้วครับควรพูดว่ายังไงครับ
ค่ะ ถ้าอยากจะแปลตรงๆนะคะ ก็ต้องพูดว่า Every Buddhist center comprises a community, a temple, and a school. อีกรอบนะคะ Every Buddhist center comprises a community, a temple, and a school. Comprise แปลว่าประกอบด้วย แต่ประโยคนี้จะฟังดูค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะคะ
อืม
เวลาพูดกับฝรั่งจริงๆ ดิฉันอยากจะแนะนำให้พูดง่ายๆว่า In every Buddhist center, we have a community, a temple, and a school.
In every Buddhist center, we have a community, a temple, and a school. แปลว่า ในพุทธสถานทุกแห่ง เรามีบ้านวัดและก็โรงเรียน
อืมเอ้าทำไมเราไม่ใช้คำว่า house หรือ home ล่ะครับ เพราะสองคำนี้ก็แปลว่าบ้านเหมือนกัน
ค่ะ พ่อท่านอธิบายว่าบ้านนั่นหมายถึงสังคมที่เราอยู่ร่วมกันนะคะ ท่านไม่ได้หมายถึงบ้านที่เป็นหลังๆนะคะ
อืม อื ม
ซึ่งในภาษาอังกฤษคำว่า community จะสื่อความหมายได้ดีกว่า house หรือ home
ครับขอบคุณสำหรับคำอธิบายในวันนี้นะครับ
ค่ะ อย่าลืมไปทบทวนศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ คำหลักๆของวันนี้ก็มี Buddhist Center ส่วนคำที่เกี่ยวข้องก็มี temple แล้วก็ comprise
ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับเจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ